ปัญหายาเสพติดที่ผ่านมาสังคมไทยรับรู้ว่าที่ระบาดเยอะที่สุดและอันตรายสุดตอนนี้มันคือยาบ้า
ครับ
แต่ก็จะถามว่าเอาแล้วเฮโรอีนเนี่ยมันอยู่คู่กับสังคมไทยอยู่มาโดยตลอดใช่ไหมมันยังไม่ได้หายไปใช่ไหมครับท่านผู้การแต้ม
เฮโรอีนเนี่ยเขาเรียกสมัยก่อนเขาเรียกว่าแปะเอี้ยเนี่ยแปะเอี้ยเนี่ยนะแปะเอี้ยเนี่ยนะครับมันจะใช้กันสำหรับมามาฉีดเข้าเลือดเห็นไหมครับมาฉีดเข้ากับเลือดฉีดเข้ากับเอาใช้เข็มฉีดอะเข้าไปในเส้นเลือดแล้วบางทีสมัยก็มาโรยในบุหรี่แล้วก็สูบ
ครับ
แต่นี่เฮโรอีนเนี่ยพอสูบแล้วเนี่ยอาการมันจะไม่เหมือนยาบ้า ยาบ้าเนี่ยมันจะดีมันจะเอ่อจะจะอาละวาดฟาดหางอ่ะแต่เฮโรอีนเนี่ยพอสูบแล้วมันสบายใจมันสูบแล้วมันโล่งคนมันก็นิยมและที่สำคัญที่สุดผมอยากจะฝากพี่เลยว่าตอนนี้เด็กมัธยมอ่ะมานิยมเฮโรอีนมากเลยตอนนี้นะครับ
ห้า
ก็อย่างที่เด็กคนนี้ซื้อบอกว่าคือมันหาง่ายไงหาง่ายแล้วมันมันแบ่งได้เป็นราคาถูกได้ไงครับ
ตาย ตายตายเออโอ้ลงถึงเอ่อข้อมูลของพี่แต้มเนี่ยก็คือว่าลงถึงในเด็กๆในระดับมัธยมเลยแหละว่ายาเฮโรอีนเนี่ยมันมาแล้ว
มัธ คือบ้านเราเนี่ยแก้ปัญหายาเสพติดเนี่ยไม่รู้ไงยิ่งแก้มันยิ่งมันยิ่งเพิ่มเพราะปัจจัยอะไรที่จะแก้เนี่ยอ้างแต่ปากหมดแต่พฤติกรรมหรือสิ่งยั่วเย้าเนี่ยคุณกลับอนุญาตอย่างผมพูดตัวอย่างเลยว่าคุณเปิดอนุญาตให้ผับบาร์เปิดถึงสว่างเนี่ยคุณไปเอาข้อมูลจากเพื่อพ่อค้าอ่าร้านอาหารเท่านั้นนะแต่คุณรู้ไหมว่าเพื่อค้าเพื่อเปิดร้านอาหารยันตีสี่ตีห้านั่นผับบาร์พวกนี้มียาเสพติดเฮโรอีนยาเคโคเคนกัญชาทั้งสิ้นไม่มีใครท่องเที่ยวเลยไม่มีนักท่องเที่ยวที่เขาดีๆมาเที่ยวเลยไม่มีผมงง
ผับบาร์ในรุ่นหลังๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีเจาะจงไปที่เรื่องยาโดยเฉพาะเลยก็มี
โดยเฉพาะครับและยิ่งตอนนี้ผับบาร์ซึ่งคนจีนมาเปิดนั้นยาทางนั้นไม่มีตรงไหนไม่มียาครับแล้วผมถามว่ารัฐเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เปิดได้ยังไงครับ
มันเป็นที่นโยบายของรัฐหรือว่ามันเป็นที่ตัวของข้าราชการที่ผลักดันให้เกิดเป็นนโยบายของรัฐแล้วนโยบายรัฐก็เชื่อฟังข้าราชการเป็นหลักที่เป็นกลไกไม่รู้ว่าข้าราชการนั้นค้าเองหรือเปล่าหรือปล่อยปละละเลยเองหาประโยชน์เองจากการให้มียาเสพติดยิ่งระบาดมากข้าราชการรัฐนี่แหละก็ตัวตัวตัวได้ประโยชน์อะไรอย่างนี้อย่างนั้นไหม
เอาอย่างนี้ครับการปราบปราม ยาเสพติดมันต้องใช้ทุกมาตรการ คุณจะใช้มาตรการใดมาตรการหนึ่งเนี่ยไม่ได้มันแก้ปัญหาไม่ได้เรื่องยาเสพติดเนี่ยมันเกิด บกพร่องอันดับแรกมาจากนโยบายของรัฐครับ
ห้า
อันที่สองเกิดมาจากเจ้าหน้าที่ของรัฐครับ ปล่อยปละละเลยยักคิ้วหลิวตา
ห้า
อ่าไม่ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมไม่อะไรอย่างเฉียบขาดนี่คือเกิดเจ้าหน้าที่รัฐอันที่สามเกิดจากผู้ติดยาเสพติดเพราะผู้ติดยาเสพติดเนี่ยเยอะ
ห้า
ยาเข้ามาเยอะ นั้นเวลาคุณจะแก้ทุกมาตรการคุณก็ต้องจัดการทุกมาตรการผมถามว่ามาตรการให้ความรู้เรื่องยาเสพติดไปถึงโรงเรียนถึงเด็กหรือไม่ทำไมถ้าถึงแล้วไม่เด็กและเยาวชนเด็กๆต่างๆมันจะติดยาแล้วแสดงว่าการให้ความรู้เนี่ยคุณไม่ได้ไปถึงเด็กในโรงเรียนเลย เด็กมหาวิทยาลัยต่างๆเดี๋ยวนี้ถือกระติกน้ำและข้างในเป็นน้ำกระท่อม
ฮะ
ผสม ยาแก้ไอ ทั้งนั้นเด็กมหาวิทยาลัย เด็กมัธยมทำไมมาติดยาเสพติดเฮโรอีนมากขึ้น ดังนั้นคนต้องให้ความรู้ต่อเด็กไง ผมถามว่าใครรับผิดชอบในรัฐบาลใครรับผิดชอบเรื่องการให้ความรู้กับเด็กเรื่องยาเสพติด มันก็ต้องไปจัดการสองการให้ความรู้ต่อมาคนที่ให้ความรู้ดีที่สุดก็คือผู้ปกครอง
ห้า
เลยลงมาก็โรงเรียน เลยลงมาก็สังคมแล้วก็รัฐนั้นคนที่ให้ความรู้พวกนี้มันต้องเป็นทอดๆอย่างนี้มา และสองต่อมาเรื่องอะไรการป้องกันปราบปราม
ห้า
เราก็ไปดูที่เราอย่าไปดีใจนะว่าเราจับยาบ้าเมื่อวานห้าล้านเม็ดวันนั้นสิบล้านเม็ดไอ้ที่จับได้นี่มันหลงหูหลงตาที่เราให้เราจับได้มันเข้ามาทุกวันวันละมหาศาลนะ เราจับไม่ได้อย่าไปดีใจนะว่าที่จับได้ละห้าล้านเม็ดหกล้านเม็ด ไอ้นี่ที่จับได้ที่มันหลงเข้ามาเนี่ยวันละเท่าไหร่เพราะคนติดยาเสพติดตั้งสามสี่ล้านคนผมถามว่ามันยามันต้องเข้าวันละกี่ล้านเม็ดน่ะ แล้วมันจะเข้ามาวันละสามล้านเม็ดเหรอมันต้องเข้ามาทีวันละเป็นร้อยล้านเม็ดเพื่อมากักมาตุนมาจำหน่ายแต่ละจังหวัดจังหวัด
อ๋อ
ไอเนี่ยการป้องกันปราบปรามมันบกพร่องตรงไหนอ่ะ
โอ้โฮ
ก็ต้องไปดูอ่ะเข้าใจไหม
เออ ครับ
ไอ้เรื่องแบบนี้มันผู้ใหญ่บ้านกันนั้นผมเคยบอกพี่แล้วว่าผู้ใหญ่บ้านหลังหนึ่งเนี่ย เออคนหนึ่งเนี่ยดูแลลูกบ้านไม่เกินร้อยเกินร้อยหลังคาเรือนผมถามผู้ใหญ่บ้านไม่รู้เหรอลูกคนไหนติดยาเสพติดครอบครัวไหนติดยาเสพติดครอบครัวไหนเป็นผู้จำหน่ายรายย่อย
อืม
ผมถามว่าผู้ใหญ่บ้านทำไมไม่ทำเป็นหน้าที่ของกระทรวงไหน
อืม
เลยเข้ามากำนันเลยมาในอำเภอ ผู้กำกับ ผู้ว่าไม่รู้อ่ะ ชุมชนไหนติดยาเสพติดอะไรประชุมกันทุกเดือนไม่รู้เหรอครับและเราไม่มีมาตรการเลยงั้นถ้าเราเอ็กซเรย์อย่างนี้เราเอ็กซเรย์ถี่อย่างนี้
อืม อือฮึ
ทุกตารางนิ้วเราไม่รู้ยอดผู้ติดยาเสพติดทั้งประเทศแล้วรู้หมด
อืม
รับรองว่ารู้หมดเลยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคุณไปดูไปมาผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านคุณติดกี่คนยี่สิบคนในหมู่บ้านที่ติดคนห้าสิบคนไอ้นั่นร้อยคนก็เอามารวมๆก็เสนอมา รัฐก็มีหน้าที่จะไปดำเนินการเพราะเรารู้ปัญหาแล้วว่า ชุมชนนั้นมียาเสพติดเท่าไหร่เท่าไหร่
อือฮึ
ผมเคยเป็นที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครในกรุงเทพมหานครมี สองพันสิบ ชุมชนนะ ทั่วกรุงเทพมหานครท่านรู้ไหมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด สองพันหก ชุมชนมีสี่ชุมชนตัวเองไม่เกี่ยวข้องยาเสพติด
ไอ้หยา
จะเกี่ยว แต่ว่าน้อยที่สุด และนี่คือการแก้ปัญหาหรือเปล่า